มักแล้วพออีหล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิเด้บ่ขอถามสำคำมักเบาฟังลำไป
เอาเด้อผู้นี้ลำพอได้เพื่อเป็นเพื่อเป็นตาเจ้าปล่อยหนุ่มเรือเป็นทางกลับเงินบาทเดียวใส่ปากคำใส่ปากคำน้ำเอาไปจ้อยบ่ได้ยินเด้อละแม่เจ้าจมบ่ได้ยินเด้อละแม่เจ้าเบามาคือให้บุญหน่อยแท้
นำได้บ่บ่โทษติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสีละปีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องแต่งจากปีสิตัดสินตัดมือแต่งใจมาจอน สะอื่นสะอ้อนหน้ามือตามัวหมากบ่าวพลำอยากจะขอไปน้ำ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 อยู่
ไปหนึ่งเขาสากรแล้วจังมานอนเล่น ไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พอกินตอนนี้
ไก่น้อยออกคอกแล้ว แม่ยังแม่ยังจิ๊บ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 แม่ยัง
อ่ะก็พ่อว่าล่ะเป็นไกลหน่อย
ขึ้นก็ก็บ่บวกขึ้นก็ก็บ่ น้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะไหมมีอยู่สามสี่คนอยู่ ทักไปบอกพ่อว่าอีหลาหมายถึงว่าพยายามหุ่น
อ๋อ
ดูแลหุ่นเพราะว่าเราตัวเล็ก
เขาเป็นแบบ
มันสิออกมันสิออกข้างๆเนาะ
เออระวังมันจะเปียกนี่
พอโจพ่อแม่เขาเอิ้นว่ากำลังเป็นสาวกำลังเป็นสาว
โอ้กำลังเป็นสาว
อัปเดตเรื่องบ้านหน่อยตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
เรื่องบ้านมาจะกะยังไม่ได้เต็มร้อยจ้ะ
อืมอืมเหลืออีกเยอะไหม
อีกเยอะข้างในอีกเยอะ
อืมอันนี้คือที่ที่ล่าช้าเพราะว่าเราเราอยากไปเลือกเองหรืออะไรยังไงไหมหรือ
คือบอกบอกสร้างเฮ็ดอันสั่ง ที่เพิ่น
อ่าช่าง
ช่าง
ผู้รับเหมาเหรอ
เออผู้รับเหมาค่ะผู้รับ ผู้รับเหมาค่ะ บอกว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไปก็ได้จ้ะบ่ต้องรีบบ่ต้องเร่งบ่ต้องอิหยังเพราะว่า มาตั้งแต่หนูก็บ่ได้ไปเบิ่งเนาะจ้ะแบบมางานจังซี่นะจ้ะก็ให้เพิ่น ค่อยๆเฮ็ดไปก็ได้บ่ต้องเร่งเพิ่นนะจ๊ะ
อืมอย่างคุณพ่อคุณแม่ดูหน้างานตลอดไหม
แม่นจ้ะพ่อกับแม่เบิ่งตลอดจ้ะ
เออเราอยากจะให้เสร็จเมื่อไหร่
โอ้ในใจหนูเหรอหนูกะ เพิ่นเฮ็ดแล้วตอนใดก็ตอนนั้นแหละจ้ะเพราะว่าหนูก็บ่อยากเร่งเพิ่นนำนะจ้ะให้เพิ่นค่อยๆเฮ็ดไปเอา
อืมช่วงนี้ช่วงฤดูฝนด้วยนะมันทำงานยาก
เฮ็ดงานเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงานยากนำล่ะจ้ะเพราะว่าฝนมันตกซุมื้อเนาะจ้ะ
อืมอยากจะอยู่ยัง
แต่จ้ะก็ อยากอยู่แล้วจ้ะ
อืมก็เดี๋ยวก็คงอัปเดตเรื่อยๆใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
ตอนนี้งบมันบานปลายไหมอุ๋งอิ๋ง
โอ้เยอะเยอะ
เออจากที่เราตั้งไว้เท่าไหร่
ปกติหนูตั้งไว้แค่สามล้านสองล้านสามล้านแต่ว่าคือมันก็หลายกว่าสองสามล้านแล้ว
ตอนแรกตั้งเป็นสองสองแล้วมาสาม
หนูก็ขึ้นไปเรื่อย
ๆ ใส่ความอยากอยากได้ของตัวเองเข้าไปหรือว่ายังไงครับ
คือ ก็มีความอยากได้นำว่าจ้ะคือ ก็คือแบบ ในทั้งในห้องทั้ง พวกโต๊ะพวกอีหยังเนาะจ้ะเนาะกว่าเพิ่นสิเฮ็ดมาได้เพิ่นก็ ดนเติบแล้วก็ต้องใส่จำนวนเงินหลายนำจังซี่นะจ๊ะ
ตอนนี้ยอดอยู่เท่าไหร่แล้ว
โอ้อันนี้หนู ก็หนูว่า
มีเท่าไหร่ใส่ไปมีเท่าไหร่ใส่ไปเหรอ
เยอะเยอะ มีเท่าไหร่แล้วก็ค่อยๆทำไปค่ะ
เออถึงถึงห้าเองหรือสิบแล้ว
อันนี้เหรอคะ ยังยังไม่ถึงสิบค่ะ
เออก็แตะแตะอยู่ แต่จะไม่ให้เกินไหม
ก็จะไม่ให้เกินนะคะไม่ให้เกิน
<laughs> พูดเหมือนพูดเหมือนไม่มั่นใจ
โอ้ยอันนี้หนูหนูยังไม่รู้ ใช่หนูไม่มั่นใจเพราะว่า มันก็ไม่มี แบบ
อืม
เราจำกัดมันไม่ได้เนอะจ้ะ
เออเออ
มันจำกัดบ่ได้ว่าเออเราต้องเอาให้มันฮอดสิบล้านนั่นน่ะสิ
เออก็เน้นความสุขเราเป็นที่ตั้งอยากได้อะไรใส่ไปห้องนอนเป็นธีมอะไรครับคุณอุ๋งอิงที่
แม่น ยังยังไม่รู้ค่ะ <laughs> ยังคิดอยู่
<laughs> เอออยากได้เป็นธีมอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันอ่ะฝากติดตามผลงานในอุ๋งอิงฮะหลังจากนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากผลงาน
อืม
ผลงานใหม่ในเด้อจ้ะเด้อก็คือหนังคายอ้อ
อืม
แล้วก็คือตอนนี้มีโปรเจกต์พอโจว่าจะมีเพลงประกอบ
อ่าใครออก
ละคร คายอ้อ
อ่าภาพยนตร์
ภาพยนตร์คายอ้อ
อืม
อาจจะมีหนูร้องนำก็ได้คายอ้อเพลงคายอ้อ
ก็ต้องลุ้นกัน
แม่นค่ะต้องลุ้นกันเบิ่งก่อน
เออ ภาพยนตร์ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
อันนี้แล้วค่ะกำลังเริ่มถ่ายทำค่ะ
เออยากไหมกันกับการเป็นนักหนึ่งในนักแสดงท่านหนึ่ง
ยากอยู่จ้ะแต่ก็
อืม
อยากเปลี่ยนแนวให้พ่อๆแม่ เอฟ ซี เบิ่งคือกันว่าหนูเออหนูมีความสามารถหลายด้านนะ
อืม เออจะได้เป็นนักแสดงท่านหนึ่งแหละมีใครช่วย train หรือช่วยสอนไหมคุณ
ก็มีพี่หมอนแล้วก็พี่ๆในทีมงาน
อืม อืมต้องเข้าฉากกับคุณออฟสุรพลไหม
อันนี้ก็บ่ทันรู้ค่ะฉาก
อืม
ต้องท่าเพิ่นเอิ้นไปประชุมอีกว่าจั่งใด
เออ ก็จะได้เห็นหนังเรื่องแรกในชีวิตเรื่องแรกในชีวิตของคุณหญิงปะ
แม่นค่ะ แม่นจ้ะ
ว้าว <laughs> จะได้เห็นกันเนาะเมื่อไหร่นะ
โอ
อืม้
อันนี้เหรอคะยังไม่มีกำหนดนะคะแต่ว่าก็จะสิฟ้าวถ่ายฟ้าวแล้วให้พ่อๆแม่
อืมอืม
เอฟ ซี ได้มารับชมเบิ่ง
อืม ทุ่มเทเต็มที่
แม่นค่ะ
โอเคครับ
นกโรโหติ สัมภโว จงมาให้พ้น นามหารวยปลดล็อกความจน เสียงคนเลือ เข้า เป็นเมียเขาว่า แล้วแต่เขา ที่มี สองมือยกขึ้นมานะจ๊ะที่รักนะ แย่ยังยกขึ้นมาด้วยนะจ๊ะ